ว้าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผม Honda CR V นะครับ สี Midnight Blue นะครับ ตัวนี้เป็นตัว e:HEV RS นะครับ นี่ครับ ดูนี่จากสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ RS ก็คือตัวท็อปสุดนั่นเองนะฮะสำหรับรถ Honda ตัวนี้นะครับ เป็นพี่ใหญ่ที่สุดของ Honda ก็คือเป็น CR V นะครับ ตัวนี้ดูแล้วแบบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตนะครับดุดัน คันนี้มาทำการเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro นะฮะแล้วก็มีส่วน ต่างๆที่ติดฟิล์มใสกันรอยเป็นจุดเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโลโก้หน้า ซึ่งมีเรดาร์อยู่ข้างในติดฟิล์มใสกันรอยเรียบร้อยแล้วดูดิเหมือนไม่ติดนะครับ คือชิ้นนี้มันง่ายมันเป็นระนาบตรง แล้วก็มีเบ้ามือจับนะฮะซึ่ง ก็เป็นที่นิยมพอสมควรเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้คนเดียวตรงอื่นคนอื่นใช้มันจะเป็นรอยเล็บ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ Jet Black ตัวนี้เป็นรอยง่ายมากของรถ Honda หรือว่าวัสดุที่เป็นพลาสติก Jet Black นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับที่จะมีในส่วนของ Jet Black พวกนี้นะครับ คอนโซล Piano Black ทั้งหลายเลยนะตรงนี้เราติดหมดเลยแล้วก็มีหน้าจอด้วยหน้าจอก็ติดติดนะครับตรงนี้เรียบร้อยสวยงามนะครับสำหรับคันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับให้ความไว้วางใจกันนะครับมาทำการเคลือบแก้วกับเรานะครับใช้เวลาในการทำจริงๆประมาณสองวันแต่ว่ามีติดฟิล์มใสกันรอยด้วยก็ขอเพิ่มอีกประมาณวันหนึ่งถ้าชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับไม่ได้เคลือบทั้งคันเนาะก็คือมีภายในมีอ่านี่ Jet Black ในส่วนของตรงนี้ที่เป็นรอยง่ายๆนะครับแล้วก็ในส่วนเบ้ามือจับทั้งหลายคันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วลักษณะอย่างนี้ติดต่อสอบถามมีเวลา หน่อยนะครับเราจะได้ทำกันอย่างละเอียดรอบคอบสำหรับรถ Honda CR V คันนี้นะครับสวยงามน่าดูน่าชมทีเดียวแล้วก็เป็นที่ รอคอยของใครหลายๆคนอย่าปล่อยให้มันเป็นรอยก่อนวัยอันควรนะครับก็อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลนะครับนอกจากจะเป็น เคลือบแก้วแล้วยังมีติดฟิล์มใสกันรอยติดฟิล์มกันรอยหินดีดที่กระจกติดฟิล์มกันรอยที่ซันรูฟเราก็มีบริการนะครับสำหรับใครที่สนใจ บริการต่างๆติดต่อสอบถามมิกกี้ได้วันนี้มิกกี้เสียรถสวยขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆขอบคุณท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับ